วันนี้คุณราเมศรัตนชเวงนะครับคุณราเมศนี่เป็นทีมกฎหมายของพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นคณะทำงานของ คุณชวนหลีกภัย
อืม
นะฮะคุณราเมศมาเล่าให้สื่อฟังนะครับบอกว่า ตอนดึกของวันที่ ยี่สิบสี่
ครับ
นะฮะวันที่ ยี่สิบสี่ วันที่มีปัญหานับองค์ประชุมล่ม
อืม
จำได้ใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องมีการอภิปรายต่อกันวันที่ ยี่สิบห้าเนี่ยนะฮะ วันที่ ยี่สิบสี่เนี่ยหลังจากที่องค์ประชุมล่มเสร็จ รถของคุณชวนนะฮะก็ขับออกมา จากบริเวณหน้าอาคารรัฐสภานะครับฝั่งตรงข้ามก็มีคนเสื้อแดงเนี่ยยืนอยู่บริเวณหน้าประตู พอเห็นว่ารถของคุณชวนผ่านมาหน้าประตู คนเสื้อแดงแถวนั้นก็ตะโกนด่า ด่าคุณชวนด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย
อืม อืม
พอตะโกนด่าเสร็จคนอื่นๆเสื้อแดงนะครับก็เลยกรูเข้ามาล้อมรถของคุณชวน บางคนเนี่ยพยายามใช้ด้ามธง ฟาดไปที่รถ แต่ว่ารถเนี่ยเคลื่อนตัวออกไปก่อนก็เลยคุณชวนก็เลยรอดมาได้นะฮะ คุณราเมศรัตนชเวงก็เลยบอกนะครับว่าขอเตือนพวกเสื้อแดงว่า ถ้าคุณรักทักษิณเท่าชีวิตแล้วทำได้ทุกอย่าง พวกผมก็รักท่านชวนเท่าชีวิตเหมือนกันแต่พวกผมเป็นสุภาพชนเคารพกฎหมาย นี่คือพฤติกรรมของกลุ่มคนเสื้อแดงที่นายกรัฐมนตรีและแกนนำคนเสื้อแดงต้องออกมาตอบคำถามให้ได้ว่า พฤติกรรมไม่เคารพกฎหมายแบบนี้จะยังมีอยู่ต่อไปอีกนานเท่าไหร่ทั้งที่บ้านเมืองปกครองโดยกฎหมายแต่บุคคลกลุ่มนี้ไม่เคารพกฎหมายบ้านเมืองพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แกนนำคนเสื้อแดงปิดปากเงียบกันหมดปัดว่าเป็นแดงเทียมแต่มีหน้ามาเรียกร้องศพละสิบล้านนะฮะถ้าคนที่อยู่ในประเทศไทยสั่งให้เสื้อแดงหยุดพฤติกรรมป่าเถื่อนไม่ได้ ช่วยกรุณาบอกให้คนที่อยู่ต่างประเทศเตือนทักษิณโฟนอินมาหากลุ่มคนเสื้อแดงให้หยุดพฤติกรรมชั่วร้ายแบบนี้บ้านเมืองจะได้สงบสักที อันนี้คุณราเมศพูดนะ
ครับ แล้วก็วันนี้ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับพันตำรวจเอกฤทธิกรสายสนั่นณอยุธยาผู้กำกับสน.สามเสนนะครับก็ได้รับแจ้งเหมือนกันนะครับบอกว่ามีบุคคลไปรวมตัวกันบริเวณหน้าบ้านสีเสาเทเวศ
อืม
ซึ่งก็เป็นบ้านพักของพลเอกเปรมติณสูรานนท์ประธานองคมนตรีนะครับก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าก็มีกลุ่มคนชายหญิงนี่นะครับรวมตัวกันไปวางพวงหรีดติดรูปของพลเอกเปรม
ทำไมฮะ
นะครับเอาไปวางไว้ที่บ้านสี่เสานะครับแล้วก็มีนั่นแหละฮะ แต่ว่าก็ยืนยันนะครับว่าเป็นกลุ่มคนที่รักประชาธิปไตยไม่สังกัดกลุ่มไหนไม่ใช่คนเสื้อแดงเดินทางมาเพื่อแสดงจุดยืนเท่านั้น นะครับซึ่งตำรวจก็ไปทำประวัติเอาไว้แล้วก็ปล่อยตัวไปไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา นะครับ
ไม่ดีเลยนะฮะบรรยากาศนะครับและจากกรณีที่น้องนักข่าวช่องเจ็ดนะครับถูกอีเมลส่งเป็นห่วงโซ่
ครับ
ขู่นะฮะจะจัดการจะอะไรนั้นนะครับวันนี้ทางสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ก็ออกแถลงการขอให้ยุติการคุกคามสื่อนะครับ ก็ขอให้ทุกฝ่ายตระหนักว่าสื่อนั้นก็มีหน้าที่รายงานข่าวสัมภาษณ์ซักถามเพื่อต้องการข้อเท็จจริงตามหน้าที่ของตนไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับใครนะครับฉะนั้นสื่อไม่ควรจะตกเป็นเป้าหมายของการข่มขู่คุกคามนะครับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับก็บัญญัติเอาไว้บุคคลจะใช้สิทธิเสรีภาพของตนได้เท่าที่ไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของคนอื่น วันนี้ทางช่องเจ็ดเขาก็มีการออกแถลงการเช่นเดียวกันนะครับ
อืมอืม
ในขณะเดียวกันนั้น ทางด้านของนักวิชาการนะครับรองศาสตราจารย์มาลีบุญยศิริพันธ์คณบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็บอกว่าปรากฏการณ์นี้เป็นการสะท้อนให้เห็นว่า หนึ่ง สังคมสื่อออนไลน์เป็นสังคมอิสระที่จะแสดงความเห็นแบบขาดการตัดสินใจและเข้าใจ สอง เรื่องนี้ถูกหยิบมาเป็นประเด็นทางการเมืองและไม่สามารถสร้างความปรองดองให้เกิดในสังคมได้ตามที่นายกได้ประกาศแนวทางจะสร้างความปรองดองในสังคมไทยซึ่งประเด็นนี้มองว่านายกน่าจะรีบอธิบายให้ประชาชนที่เป็นฝ่ายสนับสนุนท่านพรรคท่านเนี่ยเข้าใจถึงความเป็นประชาธิปไตยที่บุคคลสามารถแสดงความเห็นที่แตกต่างได้ไม่เช่นนั้นจะเกิดผลเสียต่อบ้านเมืองและประชาชนเนื่องจากหากสื่อมวลชนไม่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่และไม่มีบุคคลใดกล้าออกมาแสดงความเห็นที่แตกต่างจากรัฐบาลเพราะกลัวโดนทำร้ายประชาชนจะได้รับรู้ข้อมูลเพียงด้านเดียว
อืม อืมอืม
นายกหรือว่า ใครก็ตามแต่นะฮะในซีกรัฐบาลควรจะอธิบายให้กลุ่มที่สนับสนุนท่านเข้าใจถึงคำว่าประชาธิปไตยนะครับ
อืม
มีคนคิดไม่เหมือนท่านมากมาย
ครับ
ท่านก็ไม่ควรที่จะไปหงุดหงิดหรือว่าจะไปจ้องจัดการเขา
อืม
นะครับ หมด
หมด
มาหมดก็พักอีก
เราพักกันสักครู่
พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเชิญครับ กลับมาต่อ
ครับ เอาผมมีอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องของเด็กนักเรียนตีกันเนี่ย วันนี้เนี่ยตอน สิบโมงนะฮะพื้นที่สน.พญาไทตำรวจจับกุม นักศึกษาปวสชั้นปีที่หนึ่งแผนกวิศวกรรมเครื่องกล สถาบันเทคโนโลยีปทุมวันหรือว่าช่างกลปทุมวันได้นะฮะนายคนนี้ชื่อทิติวัฒน์วงเสา ทิติวัฒน์เนี่ยใช้มีดปลอกผลไม้นะฮะมีดปลายแหลมเนี่ยยาวประมาณแปดนิ้วแทงนายกิติพัฒน์สิริเดชชัย ซึ่งเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี คือเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ทิติวัฒน์เนี่ยนะคนแทงเนี่ยบอกว่าตอนเก้าโมงเขาขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปเรียนหนังสือตามปกติขึ้นที่สถานีหมอชิด ตอนที่รถวิ่งผ่านสถานีอารีก็เห็นกิติพัฒน์เนี่ยขึ้นมาตอนนั้นไม่รู้ว่ากิติพัฒน์เรียนที่ไหนแต่เห็นใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงยีนสงสัยเป็นสถาบันคู่อริแน่แล้วก็พยายามมองกิติพัฒน์ด้วยท่าทีระแวงระแวงนะฮะจนกิติพัฒน์ก็มองมาเหมือนกันว่าเอ๊ะมึงมองทำไมเนี่ยนะต่างคนต่างก็ขึ้นรถไฟฟ้ามา
อืม
จนกระทั่งคนถูกแทงชื่อกิติพัฒน์เนี่ยขยับขยับมาใกล้ทิติวัฒน์นี่นะฮะ แล้วพูดอะไรไม่รู้เพราะตอนนั้นเสียงรถไฟฟ้ามันดังอาจจะเป็นช่วงเปิดประตูอยู่ ทิติวัฒน์ก็เลยเอามีดเนี่ยแทง แทงเข้าไปที่แถวแถว ท้องด้านซ้ายของกิติพัฒน์หนึ่งแผลนะพอแทงเสร็จเนี่ย ถึงได้ยินกิติพัฒน์บอกว่าคือผมเนี่ยไม่ได้สถาบันคู่อริของคุณ
อืม
มามองผมทำไมแต่แทงไปแล้ว
อืม
แทงไปแล้วเรียบร้อยเลย
อืม
ทิติวัฒน์ซึ่งเป็นมือแทงบอกอ้าวไม่ใช่เหรอก็เลยพาส่งโรงพยาบาลตำรวจก็ควบคุมตัวไว้เลยนะ
โอ้
ก็ได้แต่ขอโทษขอโพย ว่าคือจริงๆเนี่ยทิติวัฒน์มือแทงบอกว่าผมเนี่ยไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครนะครับแต่ว่าเวลาไปเรียนเนี่ย ต้องพกมีดไปตลอดรุ่นพี่ก็กำชับเสมอว่าไปไหนมาไหนเนี่ยมึงต้องระวังตัวต้องพกมีดไปด้วย
เออ
แล้วพอขึ้นรถไฟฟ้าก็เห็นนี่แต่งตัวคล้ายๆสถาบันคู่หลีพอขยับเข้ามาใกล้ระแวงแทงเลย
อืม โอ้เหมือนคนประสาทหลอนเลยนะ
คือถ้า ถ้าชีวิตมันลำบากขนาดนี้ก็อย่าเรียนเลย
นั่นน่ะสิฮะมันจะมีความสุขได้ยังไง
เออสมมุติเรียนจบไปแล้วไปบอกกับใครเขาว่าโอ้โหผมเรียนด้วยความยากลำบากต้องพกมีดไปเรียนเนี่ย
อืม
สังคมก็ไม่ได้สรรเสริญเลย
อืม
แล้วดูเลยแล้วคนถูกแทงเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยนะ
ใช่ อืม
นะฮะอ่ะไม่ใช่เฉพาะนักเรียนนะครับที่ตีกันเนี่ยนะครับแม้แต่พระนะฮะก็ไม่น่าเชื่อ
พระด้วย
ว่าจะตีกันได้นะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพิจิตรนะครับตำรวจสภ.โพทะเลนะครับได้รับแจ้งนะครับว่ามีเหตุพระตีกันนะครับที่วัดบ้านน้อยนะฮะ ตำบลบ้านน้อยอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับก็ไปตรวจสอบนะครับก็ไปพบพระจรัญกิจนารางนะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นพระลูกวัดบ้านน้อยถูกตีบริเวณศีรษะนะครับโดยใช้ไม้ตีจนแตกนะครับแล้วก็บริเวณลำตัวนะฮะ ปรากฏว่าสอบถามพระที่ตีก็เป็นพระวัดเดียวกันคือพระพงษ์พันมีเวทนะครับอายุ สามสิบสาม ปี สอบสวนนะครับพระจรัญก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับบอกว่า โยมเนี่ยนิมนต์ไปสวดพระพิธรรมศพบนศาลา
อืม
นะครับ สวดขณะที่สวดพระจรัญเนี่ยด้วยความเป็นพระหนุ่มสวดไว
อืม
สวดไวส่วนพระพงษ์เนี่ยอายุมากกว่าอาจจะสวดไม่ทันนะครับก็เลยรู้สึกไม่พอใจ แล้วก็ด่าว่าพระจรัญบอกว่า สวดเร็วหา พ่อเหรออ่า
อ๋อ
ครับเท่านั้นแหละฮะเป็นเรื่อง
คือคือพระที่สวดช้าบ่น
บ่น
บ่นพระที่สวดเร็ว
ว่าจะสวดเร็วไปทำไมสวดไม่ทันเนี่ยนะฮะ
จะสวดไปหา
หาพ่อมึงเหรอ
โอ้โหเท่านั้นแหละปรากฏว่าโยมนี่ต้องมาห้ามจะมีเรื่องตั้งแต่บนศาลาแล้วนะ
อื
เหรอ
โยมมาห้ามไว้เอาก็เดินตามกันมานะครับกุฏิก็อยู่ไม่ไกลศาลาเท่าไหร่
ม อืม
พอมาถึงศาลาก็เอาอีกฮะพระพงศ์ก็ใช้ไม้ตีเลยตีพระจรัญ เนี่ยฮะ
พระหนุ่มตีพระไม่หนุ่ม
พระไม่หนุ่มพระพงศ์เนี่ยเป็นคนตีพระหนุ่มพระที่สวดไม่ทันเนี่ยตีพระหนุ่ม
อ๋อ อ๋ออ๋อโอ้โห
แค้นว่าสวดเร็วเกินไป
สวดเร็วเกิน
สวดไม่ทัน
ฮะ
โอ้โห เอ๊ะปกติสวดเนี่ยมันต้องมันต้องไปพร้อมกันไม่ใช่เหรอมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุนี่
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
มันต้องมีจังหวะไปพร้อมกันน่ะ
อืม
ใช่ไหมเออ
แต่ถ้าไปเร่งจังหวะมากนี่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
มันเหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อย
เออคงจะไปเร่งจังหวะ
เออ เออสปีดมากเกินรีบไปหน่อยหรือเปล่าใช่ไหม
คงจะไปเร่งจังหวะ เร่งจังหวะ แล้วก็จะพาเอาแบบทั้งแถวของพระเนี่ย สวดเร็ว
ใช่
ก็เหนื่อย
ตอน
ตีมา
ตอนที่พระพงษ์ถามว่าสวดเร็วหาพ่อเหรอเนี่ย ญาติโยมเขานั่งอยู่ด้วยเนี่ย
เออก็ดีอ่ะจริงใจดีอ่ะ แม่ไม่ปลองดอกอ่ะ